สวัสดีค่ะวันนี้กลุ่มของพวกเรานะคะ
สวัสดีครับ
ก็จะพาทุกๆท่านนะคะ ไปรับชมวิดีโอกันค่ะ
ครับซึ่งวิดีโอของเรานะครับจะเป็นวิดีโอเกี่ยวกับอ่าพาทุกท่านเนี่ยพาเพื่อนๆทุกคนเนี่ยไปชมอ่าการสาธิตวิธีทำน้ำผลไม้ครับซึ่งเราเนี่ยได้ยกตัวอย่างร้านนะครับเป็นร้านอ่าที่ตั้งอยู่บริเวณหลังมอสยามนะครับมีร้านชื่อร้านชื่อว่าตอตาหวานฉ่ำใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ใช่
ซึ่งภายในร้านนะคะ บรรยากาศร้านนะคะ ก็มีที่ถ่ายรูปมากมายเลยค่ะ แล้วก็เป็นสถานที่ที่เป็นกันเองมากๆนะคะ ส่วนใหญ่นักศึกษาก็จะเข้าไปซื้อกันค่ะ
ใช่ครับแล้วก็ที่ร้านเนี่ยก็มีเมนูที่แบบแนะนำหลายอย่างเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวอ่าในคลิปนี้เราก็จะแนะนำมาประมาณสองเมนูใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
มีเมนูอะไรบ้างครับ
เมนูที่ของกลุ่มพวกเรานะคะ ที่ได้ไปซื้อมานะคะหนึ่งเลยก็จะมีเป็นเมนูเสาวรสปั่นนะคะ แล้วก็มีเป็นเมนูสตรอเบอรี่ปั่นค่ะ ซึ่งดีต่อสุขภาพมากๆเลยค่ะ แล้วก็ทานง่ายด้วยค่ะ
ใช่ครับเดี๋ยวเรามีอ่าวิธีทำหรือว่ามีอุปกรณ์อะไรให้ดูด้วยไหมใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ภายในวิดีโอนะคะ ก็จะมีสาธิตวิธีการทำนะคะ ที่ทางร้านเนี่ยได้ใช้ผลไม้สดๆนะคะ ในการนำมาทำเมนูนี้ด้วยนะคะ
ใช่ครับซึ่งฟังดูแล้วนี่ก็แบบน่าทานมากๆเลยครับแล้วก็บรรยากาศในร้านก็ดีเหมาะกับแบบมาอ่านหนังสือมาถ่ายรูปเล่นอะไรแบบนี้ได้ครับแล้วก็เดี๋ยวยังไงต่อดีครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็สามารถนำไปทำธุรกิจต่อยอดได้ด้วยนะคะ ถ้าอย่างนั้นเรานะคะก็คุยกันจบแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมวิดีโอพร้อมๆกันเลยค่ะ บ๊ายบาย เป็นยังไงกันบ้างคะหลังจากรับชมวิดีโอเมื่อสักครู่นี้จบไปแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะในกลุ่มของพวกเรานะคะ ก็พาทุกๆคนนะคะ ไปร้านขายน้ำนะคะ ย่านหลังมหาวิทยาลัยของเรานั่นเองค่ะ
วันนี้นะคะเราพาไปซื้อน้ำสตรอเบอรี่ปั่นกับน้ำเสาวรสปั่นกันมานะคะ
โหน่ากินมากๆเลยค่ะ แต่ว่าไม่รู้เลยค่ะว่าแต่ละผลไม้เนี่ยมันมีสรรพคุณยังไงกันบ้าง เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะคะ ว่าแต่ละเมนูเนี่ยมีสรรพคุณที่แตกต่างกันยังไงนะคะ
ได้ค่ะน้ำสตรอเบอรี่ปั่นนะคะจะมีประโยชน์และแร่ธาตุต่างๆที่เยอะมากๆเลยค่ะสามารถต้านอนุมูลอิสระแล้วก็สามารถต้านโรคเรื้อรังบางโรคได้ด้วยนะคะเช่นโรคหัวใจโรคความดันโรคโรคเบาหวานนะคะสามารถช่วยคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้แล้วก็อีกหลายโรคเลยค่ะ
โอ้โหแบบ สรรพคุณครบจบในแก้วเดียวมากๆนะคะเดี๋ยวนี้เดี๋ยวเรามาฟังเสาวรสกันบ้างแล้วกันนะคะว่ามีสรรพคุณอะไรกันบ้าง
ใช่ค่ะ ได้ค่ะ
เสาวรสนะคะมีวิตามินซีเนี่ยค่อนข้างที่จะสูงนะคะเพราะว่าเป็นผลไม้ที่มีรสเปรี้ยวนั่นเองนะคะแคลอรี่ก็น้อยนะคะแล้วก็ในเรื่องของสรรพคุณเนี่ยอย่างแรกเลยนะคะเสาวรสเนี่ยจะช่วยในเรื่องของอาการแก้ไอแก้เจ็บคอนะคะแล้วก็ในเรื่องของเสมหะด้วยนะคะเพราะว่าในเสาวรสเนี่ยจะมีวิตามินซีค่อนข้างสูงนะคะแล้วก็จะช่วยในเรื่องของระบบภูมิคุ้มกันภายในร่างกายนะคะไม่ให้เป็นไข้เป็นหวัดได้ง่ายนั่นเองแล้วก็อย่างที่สองนะคะก็คือจะช่วยในเรื่องของระบบประสาทตาค่ะเพราะว่าในเสาวรสนะคะจะมีวิตามิน
อืม
เอ ค่ะแล้วก็มีเบต้าแคโรทีนในการต้านอนุมูลอิสระนะคะจะช่วยในเรื่องการป้องกันเซลล์ระบบประสาทตาเสื่อมนั่นเองค่ะแล้วก็อย่างสุดท้ายนะคะสำคัญมากๆเลยนะคะก็จะช่วยในเรื่องของระบบหัวใจค่ะ เพราะว่าในเสาวรสเนี่ยนะคะก็จะมีโพแทสเซียมเนี่ยที่สูงมากๆนะคะก็จะช่วยในเรื่องของระบบหัวใจทั้งหมดเลยค่ะ
อืมสรรพคุณเยอะกันมากเลย
โหครบจบกินแก้วเดียวสองแก้วก็คือสุขภาพฉ่ำมาก่เลยนะคะ
ใช
โอเคค่ะ
ค่ะสามารถเราสามารถนำธุรกิจเหล่านี้ไปต่อยอดกันได้นะคะเช่นอ่าถ้าสามารถทำเป็นรายได้เสริมก็ได้หรือทำจะทำเป็นอาชีพหลักก็ได้ค่ะเหมาะกับหน้าร้อนมากๆเลยค่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็เป็นเมนูที่ขายดีขายง่ายนะคะแล้วก็ที่สำคัญก็คือยังมีประโยชน์ต่อสุขภาพนั่นเองค่ะ
ใช่ค่ะอ่าวันนี้เราก็ขอตัวลากันไปก่อนนะคะ
บ๊ายบายค่ะขอบคุณค่ะ